สวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านนะครับวันนี้นะครับ จะมาดูนะครับไฟหน้าปัดเตือนขึ้นมานะครับของ Mazda นะครับ Mazda 2 Skyactiv นะครับเครื่อง 1.3 นะครับเบนซินนะครับมาดูนะครับเครื่องนี่ครับ ถ้าไฟประแจ เตือนขึ้นมานะครับก็คือถึงระยะนะครับในการ บำรุงรักษานะครับเช่นเปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับหรือว่าเปลี่ยนสับยางนะครับตัวนี้นะครับมาดูนะครับ ถึงเวลาโชว์นะครับถ้าเรา รำคาญนะครับเราสามารถนะครับ ปิดได้นะครับปิดหรือว่าปรับได้นะครับมาดูนะครับวิธีการนะครับ อันดับแรกนะครับก็ นะครับสตาร์ทเครื่องนะครับแล้วก็มาที่จอหลักนะครับตัวนี้นะครับจอหลักนะครับ สามารถปรับได้นะครับ ทั้งทัชสกรีนนะครับหรือว่า ตรง ปรับด้วย เหมือนตัวเมาส์นะครับของเรานะครับตัวนี้นะครับปรับได้นะครับ มาดูนะครับตรงหน้าจอนะครับ หน้าจอหลักนะครับมาดูตรงนี้นะครับ มันจะมี ตรงซ้ายมือนะครับตัวนี้มันจะเป็นตัว A นะครับ ก็เราก็กดไปนะครับ เป็นแอปนะครับ ก็นะมา ข้างบนนะครับมี การบอกว่าการตรวจสอบการเปลี่ยนน้ำมันระบบตรวจสถานะรถนะครับตัวนี้เราก็กดตัวนี้นะเพราะมันขึ้นโชว์นะครับตัวเครื่องหมายนะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ แล้วก็การบำรุงรักษานะครับเราก็กดเข้าไปนะครับ ตามกำหนดนะครับ13 วันนะครับ มาดูนะครับตัวนี้นะครับ อันนี้มันจะเตือนว่า ใกล้ถึงวันรับโอกาสนะครับเวลาครบ13 วันระยะทางหมื่นนะครับตัวนี้นะครับแล้วก็ อันนี้คือการปิดนะครับปิดนะครับ แต่ว่าถ้าเราจะ มาตั้งระยะนี้นะครับ รีเซ็ตตัวนี้นะครับ รีเซ็ตนะครับ ก็ นะครับมันจะโชว์ว่าระยะเวลากำหนด6 เดือนนะครับระยะทางครบ 10,000 กิโลนะครับตัวนี้นะครับ ตั้งค่าไปแล้วนะครับ เปลี่ยนถ่ายน้ำมันเครื่องนะครับ ตัวนี้นะครับ นี่รีเซ็ตนะครับ นะครับ ก็จะเป็นระยะทาง 10,000 กิโลนะครับ เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ แล้วก็คืนกลับนะ เสร็จแล้วก็คืนกลับนะครับ นะครับ มาดูที่หน้าปัดนะครับ ตัวนี้นะครับ ก็จะหายนะครับ ตัวนี้หายแล้วนะครับ ก็เรียบร้อยนะครับ ตัวนี้ก็ถ้าถูกใจกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามด้วยนะครับ ขอบคุณครับ